อืม นี่พี่เคนพาเขามาเที่ยวที่ไหนอีกแล้วหรอ
โอ้อ้อมนี่เอาจุงเบย พี่เคนจะพาอ้อมมาเลี้ยงเด็กที่เนสเซอรี่เปิดใหม่ ได้ข่าวว่าที่นี่ตอนกลางคืนนะ มันจะมีปีศาจเด็กทารกยักษ์ออกมาอาละวาดด้วยนะ
เฮ้ยจริงดิ
นี่ไง skin เต็มเลย
พูดเล่นเปล่า
โอ้โห ดูเขี้ยวสิเขี้ยวงงเลยเฮ้ยตัวแดงทั้งขาน้ำอะไรนะ
นี่มันร้านขายตุ๊กตาไม่ใช่หรอเป็นมัสคอตไม่ใช่หรอ
อุ้ย เดี๋ยวมันก็เดินมางาบหัวหรอก ดูตัวนี้ดิตัวใหม่ล่าสุด โอ้โห ดูฟันดิ
เหมือนเจ้า figure เลยอะ
อุ้ยขนลุก
<laughs> หรือว่าเป็นไดโนเสาร์เนี่ย
ส่วนนี้ก็เป็น item กระเป๋าของเรานะ ดูสิ น่ารักป่ะ
เฮ้ยเขาอยากได้พี่เคนแต่เราไม่มีเงินนะดิ
แล้วถ้าเราอยากได้เงินเราทำไงอ่ะ
ก็ต้องไปทำงานในเนอร์เซอรี่อะดิ
นี่ไงทำงานกันดีกว่า
ไปลองเล่นในเนอร์เซอรี่ดูดีปะ
ขอสมัครงานสองที่ครับชเวฟ
เพราะว่าจะมีของให้เราเก็บตังค์นะ
ไหนใครทำตังตกอ่ะ
<laughs> และแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map ของเนอร์เซอรี่กันแล้ว
ว้าอ้อมไปเร็ว
ซึ่งใน map เนี้ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากเนอร์เซอรี่ที่นี่ให้ได้เลยนะ โดยการที่เราเนี่ยจะต้องตามเก็บ item นะคะ ตาม item ข้างบนเนี่ยที่เขาจัดเรียงมาให้เลยนะ ตอนนี้เราก็ได้ยูนิคอร์นแล้วล่ะ แล้วก็เอายูนิคอร์นเนี่ยใส่กล่องของเล่นไว้ก่อนนะ เฮ้ย มันมีตัวต่อวงกลมด้วยแหละแต่ว่าเรายังไม่เอาอ่ะ
นี่เลยฮูลาฮูป ฮูลาฮูปไว้ตรงนี้นะ
นี่เขาได้บล็อกดาวมาแล้ว ต้องเอาบล็อกไม้ดาวเนี่ยเอาไปวางไว้ที่เอาบล็อกชั้นสองเนาะงานนี้จะรอดหรือว่าจะร่วงเนี่ย
ไปด้วยไปด้วย
ขอเวลาขึ้นบันไดไปก่อนนะ
น่าจะล่วงนะ เอ้าเพื่อนเราโดนอึไปแล้วอ่ะอ้อม
ห้ามเหยียบขี้นะพี่เคน
เฮ้ยระวังอย่าเหยียบนะ
เหยียบขี้นี่วิ่งช้าเลยนะ
เฮ้ยมีห่วงยางข้างบนด้วย
<laughs> นี่ไงรูปดาวใส่ไว้ตรงนี้
เฮ้ยแย่แล้วอ้อมสัญญาณมาสัญญาณมา
เฮ้ยถ้าสัญญาณมานี่ว่าเด็กยักษ์มาแล้วเด็กทารกยักษ์
นั่นไงมาแล้ว อือหือตัวเบลเลอร์เลย
ให้เจ้าปีศาจทารกยักษ์มาแล้วพี่เคน
หนีเร็วอยู่ทำไมล่ะ
เฮ้ยเขาจะจับเรากินหรือเปล่าวะ
แล้วอ้อมไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างลงบันไดมาอยู่เฮ้ย ตรงนี้ทางตันน่ะ เพื่อน มีกุญแจสีม่วงไขเลย เดี๋ยวจะมานะ แป๊บนึงไปเก็บของเพิ่มก่อน
โอ้ยแย่แล้วมันวิ่งตามพี่เคนว้า
เฮ้ย พี่เคนรอไว้ก่อน รอไว้ก่อน
โอ้ยจะโดนมันล่อดิ
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะพี่เคน คุ้นคุ้นเอ้ย นี่มันเออใส่แพมเพิร์สนี่นะโอ้โห
เอ้าเฮ้ย
ติดเท้า
แล้วไปเหยียบมันทำไม
คลี่ติดเท้า <laughs> เออติดเท้าเลยอ่ะโอ้รุนแรง่มากเลย
โอ้ไม
เดินช้าเลยอ่ะ ดูดิ
แล้วมันเดินช้าตลอดกาลเลยนะไม่น่ารอดนะเนี่ย
ทำไมน่ารอดนะเนี่ย สงสัยต้องเข้ามาอีกรอบแล้วแหละ เอิมเดี๋ยวนะ เราพอจะรู้แล้วแหละว่าเราต้องเล่นยังไง นี่ไง ใส่ห่วงให้ครบแค่นี้ก็ปลดล็อก item แล้วล่ะ เอ้ย มีทางลัดด้วยเหรอเอ้ย ประตูยังไม่เปิด เพราะว่าเหลือของที่จะต้องหาอีกสามอย่างนะ เพนกอลโลแล้วแต่ว่าไปทางไหนดีอะเนี่ย หลงทางไปแล้วเรา เย้ยเด็กยักษ์มาแล้ว
หนีแล้ว
เอ้ย มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ย
เอ้าเอ้าไปซะแล้ว
เฮ้อ อ๋อหนีไม่ทัน
ลาไก่
โดนเด็กทับกลายเป็นวิญญาณล่องหนไปเลย เรามาเริ่มเล่นรอบที่สองกันดีกว่าเนาะ ในเนอร์เซอรี่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย เก็บบล็อกไม้ดาวมาก่อนนะ
ฮ่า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 
แล้วก็ขึ้นไปเก็บข้างบน
ออมรู้สึกอะไรหายไปหรือเปล่า
หัวเราะทำไม อะไรหายเหรอ
ฮ่าฮ่าไม่ทันสังเกตนะเซ่ชะตายังไม่หายแต่ชะตาอ้อมกำลังจะขาดแล้วเพราะพี่เคนกำลังจะเป็นทารกยักษ์ยังไงล่ะ
ชะตาหายอ่ะ ฮะพี่เคนได้เป็นปีศาจทารกยักษ์เหรอ
มาแล้วอยู่ไหนกันเด็กๆมาให้เด็กยักษ์กินหน่อย
ไอปีศาจทารกยักษ์โรคจิต ไม่ให้กินหรอกไม่บอกหรอกหลอกให้งง
<laughs> อ่า กำลังกินเยอะเลยกำลังปวดเอ๊ะเลยอ่ะ
อย่ามาหลอกถามนะไม่บอกหรอก <laughs> อย่าเพิ่งขี้
เอ๊ะไว้ตรงไหนดีอ่ะ
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันไว้ก่อน
เฮ้ย อย่างนี้ซะให้ยากเลยจะหนีไปไหน
มีแพมเพิร์สแล้วยังขี้ใส่แพมเพิร์สอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยไอเด็กคนนี้วิ่งไวจังเลย
โอ้ยเก็บตังค์แล้วนะนี่ไงเจอห่วงฮูลาฮูปละ
เฮ้ยโดนโดนโดนแน่โดนโดน
ได้ละได้ละเฮ้ย
เฮ้ยไม่ทัน
จับใครกินเนี่ยอืม
อึไปไหนกองอะระวังเหยียบนะ <laughs> อุ้ยนี่แน่นี่แน่นี่เจอตรงมุมเลย <laughs> หลับสเบยอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
อย่าใจร้ายกับเด็กสิ โอ้ยโหดร้ายอ่ะ พี่เคนโหดร้ายอ่ะไม่บอกหรอก <laughs> อ่ะเห็นหลังไวๆ
มันก็วงวันมันไปวนมานะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไอ้
เด็กใส่แพมเพิร์สด้วย
นี่นี่นะ เฮ้ยอือหือเด็กมันก็ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ต้องเรียงสีกันด้วยเหรอเนี่ยฮูลาฮูปของเราเนี่ย
ทำไมมันต้องตัวใหญ่ขนาดนี้มันบังจอมากนะ
อ้าวก็เป็นเด็กยักษ์ไง
<laughs> นี่เรียบร้อยเรียบร้อยอืมแซบเบอร์อ้าว
กินอะไรเนี่ยตัวถึงได้โตขนาดเนี้ย
ไอ้ไขบางอาจมาทำให้เคนมึนเนี่ยโอ้โห
อ๋อพี่เคนโดนไอ้นี่ใช่ไหม
จุกนมมาเนี่ย
สมควรจะมึนแล้วล่ะเอาไปเต็มคาราเบลเลยนะนี่ว่าแต่ว่าของที่เราต้องการเจอแล้วอุ้ยหาตั้งนานแน่ไอ้เจ้าบล็อกสามเหลี่ยมเนี่ย
ไม่นะเอออีกก้อนหนึ่ง <laughs> อย่าเพิ่มมาเหยียบนะรับประกันเลยแมงวันตอมแน่นอน
เธอท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย ใส่แพมเพิร์สแล้วยังจะอือใส่แพมเพิร์สล้นออกมาอีกเหรอ
เฮ้ยไปไหนหมด
ไม่บอกหรอก
เฮ้ย นั่นไงเดี๋ยวแป๊บ
แน่จริงเออโห
เจอแล้วแป๊บ
กับระเบิด <laughs> ระเบิดคลี่
เหยียบยัง
<laughs> เอ้ยเห็นหลังนะเห็นหลังไวๆนะ
ฮะ ใครใครใครไหนไหนไหน
คลานตัดแตะตัดแตะมาเลย <laughs> บล็อกสามเหลี่ยมใส่เสร็จแล้วเอ้ยเห็นอะไรแวบๆกุญแจ
ไหนอยู่ไหน มาให้กินซะดีๆ
กุญแจสีน้ำเงิน
เฮ้ยนั่นไงโอ้โหเต็มเลยอยู่ตรงนี้กันนี่เองเหรอ
ไอ้นายจริงก็จับให้ได้แน่
เฮ้ย
จับให้ทันดีละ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 
เหลืออีกสี่คนเท่านั้น
จับไม่ทันหรอกนะไขกุญแจสีน้ำเงินก่อนนี่ไงเจอแล้วบล็อกไม้วงกลม
โอ้นึกว่าจะอึพี่เคน
<laughs> เฮ้ยเจออยู่แต่ว่าไม่เหยียบหรอกเขารู้แล้วว่ามันห้ามเหยียบนี่ไงได้แล้วตัวต่อ
แต่ว่าต้องไปข้างบนใช่ไหมตามมาอย่างนี้แหละ
ตัวต่อทรงกระบอก
มาแล้วพี่เคนมาแล้ว
ใส่เสร็จเรียบร้อย
พี่เคนมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
จบไปอีกหนึ่ง quest ละ
อืมคานเร็วกว่านี้ไม่ได้ไง
ต่อไปต้องไปหาตัวอักษร alphabet นะ
ติดก้นนะ
อุ้ยเจอแล้วตุ๊กตายูนิคอร์น
อะไรแวบๆเมื่อกี้
<laughs> ไม่บอกไม่บอกได้จริงก็ต้องหาให้เจอเด้
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอนะ <laughs> ยังเหลือเวลาตั้งสองนาที
ไม่มีทางหรอกนะ
จะกินให้เรียบเลยคอยดู
เขากับเพื่อนเสร็จกันก่อนแน่นอนพี่เคนตามเขาไม่ทันหรอกนะ
ดักตรงทางออกเลยไง <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านกัน
เฮ้ยอย่าดักทางออกดิ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อันนั้นมันก็เกินไปอ่ะเปล่า
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ย
พอดีไม่ต้องเล่นพอดีถ้าดักหน้าดักหลังขนาดนั้น
อือหมดแล้วอ่ะโอ้ลูกนี้กินมาเยอะกว่านี้ก็ดีอ่ะจะได้อือได้อีกนะ
เอายูนิคอร์นใส่กล่องกัน เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่งยูนิคอร์นอยู่ไหนเจ้าตุ๊กตายูนิคอร์นนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเรียงเสียเรียบร้อยนี่นะ
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะโอ้โห มันลงบันไดไปก่อนเอาอุ้ย
หาตุ๊กตายูนิคอร์นไม่เจอพี่เคนเห็นเปล่าตุ๊กตายูนิคอร์นเออ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เออเห็นพี่เคนแล้วเห็นพี่เคนแล้ว ทำไงเนี่ยทำไงเนี่ย
อีกสามคนเท่านั้นอยู่ตรงไหนเด็กๆเฮ้ย
เออเฮ้ยเพื่อนวางตัวอักษรสำเร็จแล้วโอ้ยตุ๊กตายูนิคอร์นทางนี้เจ้าตุ๊กตายูนิคอร์น
เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเฮ้ยข้างหน้า
เอ้ยเอาใส่กล่องกัน
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยหลับสบาย
ลาก่อยนะ ไปแล้วไปแล้วนี่ไง วู้ฮู้เสร็จแล้วพี่เคนพี่เคนเสร็จเขาหน้าทางออกเปิดแล้วประตูเปิดแล้วทางออกอยู่ชั้นสองแล้วพักพวก
อ้าว อืมอ้าว รอดแล้วเหรอ
ล่อล่อดี
โอ้ไม่น่าเลย
มาเด้อ ไล่จับเขาไม่ทันหรอกนะช้าไปอีกสิบปีนะน้อง <laughs> โอเคพี่เคนต่อไปเนี่ยเราไปเล่นที่โรงพยาบาลกันดีมากที่โรงพยาบาลก็น่าเล่นนะ
นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย <laughs> อร่อยแซ่บเวอร์
เอ้า อ๋อพี่เคนยังเล่นต่อ
กะแล้วว่าต้องมาทางนี้
อืมเขาก็ยังเป็นผู้เหลือรอดอยู่ดีนั่นแหละ เอาล่ะยกที่สองเริ่มได้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้อมหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยก็ลองทายดูแซ่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าบอกนะว่า <laughs> อย่ามาแก้แค้นพี่เคนนะเดี๋ยวก่อน
นี่คือวัยรุ่นฟันน้ำนม
ทุกคนวิ่งเร็วบอกเลย
กับวัยรุ่นนอนกลางวัน
อย่าอยู่เลยรีบไปเร็วหาทางออกเร็ว
เฮ้ยฉันเป็นแบดบอย
แล้วของมันก็เหมือนกับแบบนู้นเลยนะแต่ว่ามันวางคนละที่อ่ะโอ้โหหลงทางแน่งานนี้
อืม ต้องปล่อยกับระเบิดก่อนนะไอ้ห้องไหนดีนะ
เฮ้ย ทำไมปวดท้องไม่ไปอึในห้องน้ำอ่ะโอ้โหนิสัยไม่ดีเลย
อ้าวก็มาใส่แพมเพิร์สอยู่นี่นะ
ก็อึไม่ได้แฟมเพิร์สจะทะลักออกมาทำไมเนี่ยอี
พี่เคนอยู่ไหนอะเดี๋ยวไปหา
ชอบปกไม่ต้องหมามาทำไมเรา <laughs> ไปหาคนอื่นนู่น
อ้าว ก็จะมาคุยด้วยอ่ะเออพี่เคนอยู่ไหนเนี่ย
มีกันตั้งเจ็ดคน ไม่ต้องมาคุยไม่อยากคุย
เอ้ยนั่นไงเจอเหยื่อแล้วมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะชเวียบ
ไปคุยกับส้วมนู่น เอาเฮ้ย
โอ้ มัมมัมเย
เฮ้ยอ้อมทำไงอะตายเดียวสองคนเลยเหรอ
<laughs> ก็น้องยืนด้วยกันสองคนจะให้ทำไงอ่ะ
เอางานเข้าเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาทางนี้
เอ้ยเห็นแล้วแป๊บๆเห็นแล้วนะ
อย่ามาทางนี้ไปไปไปนี่เนี่ยวิ่งยึกนี่ต้องเจอสายจุกนี่เอาเคาน์เตอร์ไปกิน
อ๋อยึกเหรอ อืมเดี๋ยวเหอะ
<laughs> ตัวใหญ่อะดีมาไม่ได้อะดีเจอสายจุกซะหน่อยสวบ
จับทันแน่นอน จะไปไหนล่ะรอด้วยสิ
ดี ไงจริงก็ตามมาดีลาเลลาเลตามไม่ทันหรอกหน้า
จะไปไหนหนีไม่รอดหรอกนะ
เออพวกเราไปแล้วอย่าไปทางนั้นมันมาแล้วเอ้าตายแน่เลย
จะไปไหนชเวียบโอ้โห
ไปทำไมไปทางนั้นทำไม
มึนมึนติดมึน
อ้าวดีจุง
อ๋อติดมึน
อะไรเลลาเล
เอา มีคนเหยียบคลี่เขาด้วย
<laughs>
ขี้ติดเท้า
โอ้ไม
เอาไปทั้งแพมเพิร์สทั้งคลี่
่ นี่อย่ามาทางนี้นะโอ้ยดูกลิ่นดิ
เอาไปอีกอัน ชเวียบ
อ้าวเฮ้ย
ขอมัมมัมเลยนะหิวแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ เออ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 อย่าตามมา
ไม่มีใครเล่นกับเขาเลยทำไมทุกคนต้องวิ่งหนีเขาด้วย
อย่าตามมาแต่ตามมาทำไมเล่า วิ
อย่าวิ่งหนีดิ
ขยันตามจุงนี่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวแวะมาใหม่หาเพื่อนก่อนอุ๊ยเกิดใหม่ละจ้าสาวน้อย
อ้าวว่าหายไปไหนนะ
ยำยำยำ
โอ้วิ่งหนีเพลินไปไหน
ไปไหนเนี่ยพี่เคนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เจอนะสายจุกมาเอง
เฮ้ยแล้วไปนะเขาตัวใหญ่ถ้าเขาตัวเล็กเมื่อไหร่แล้วก็เขาลอดช่องแน่นอนไปหาชั้นสองดีกว่า
งั้นตอนนี้เฉาก๊วยไปก่อนนะ
ชั้นสองจะมีเด็กหรือเปล่านะมีพี่เลี้ยงที่แสนดีหรือเปล่าเฮ้ยพี่เลี้ยงคนสวยจะไปไหนล่ะกลับมาก่อนสิเพื่อน
เฮ้ยต้องไปวางตรงนี้
กลับมาเล่นด้วยกันก่อนพักพวกเฮ้ยเพื่อนเอ้ยจะหนีไปไหนล่ะเพื่อนหนีไม่รอดหรอกนะ
เฮ้ยได้ชิ้นแล้ว
โอ้ยเพื่อนไวจุงทำไมเพื่อนวิ่งไวจังเลยอ่ะ
อะไรอ้อมตามฆ่าคนอยู่เหรอโอ้ยทำไมโหดร้ายแบบนี้
ตามไม่ทันเลยนะเพื่อน เอาในเกมเขาบอกมันต้องไล่กินเพื่อนไม่ใช่หรอ
เอ้าไปซะแล้ว โอ้ไม่เลยแค่สองคนเองเหรอเนี่ยโอ้ยตั้งสามนาทีเลย
ไปไหนแล้วเนี่ย
เราจะเปิดประตูได้ไหมเนี่ย
อยู่ไหนหมดแล้วเนี่ยขึ้นไปหาข้างบนดีกว่า
จ้างให้ก็ไม่บอกหรอกที่
ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกเขาก็หาเจอ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงเจอแล้ว
เฮ้ย วิ่งยิกหลบเกือบไม่ทัน
เดี๋ยวกันเอาเพื่อนคนนี้ก่อนถูกชะตากับคนนี้ <laughs> จะไปไหนล่ะจ้าสาวสวย
โอ้ไม่เหลือพี่เคนคนเดียวเนี่ย
ใช่แล้วฮ่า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 
เฮ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไปละ
เหลือพี่เคนคนเดียวฮู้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 
เฮ้ยไม่อยู่หรอกนะ
จะไปไหนล่ะ
จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอก
เดี๋ยวก็โดน
<laughs> นี่ นี่เลยแพ้ตรงนี้ใช่ไหมล่ะพี่เคนรู้นี่ใส่จุกใส่จุก
เฮ้ย เขาคลานนะพี่เคนเดินสองขานะ
นี่นายจริงก็ตามมาเลย
แต่เขาคลานสี่ขาเลยนะ
นี่ใส่จุกใส่จุก
จะไปไหนอ๋อไปประตูนี้เหรอ
อ้าวเพื่อนซื้อเกิดเหรอเฮ้ยเธอรีบหนีไปเร็วไอ้เจ้าฆาตกรโรคจิตมันตามมาแล้ว
อืม อ๋อ จะหมดเวลาแล้วนะเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมจะไปทำทางนั้นอย่าไปอย่างนั้น
จะไปไหนล่ะ
กรรมการมาตามพี่เคนนี่เดี๋ยว
มาเล่นด้วยกันก่อนดี
ไปตามเขาทำไม
จะทันแล้วจะทันแล้ว
มากินพี่เคนนี่
นี่เพื่อนจ๋ามาเล่นด้วยกันหน่อย
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เรียบร้อยเลย
เหลือพี่เคนคนเดียวเหรอ
เฮ้ยอย่าตามมานะมาทำไมเอาเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเกือบดีนะยิกหลบทัน
อืม เดี๋ยวกันเถอะ
เฮ้ยจ้างให้ก็ตามไม่ได้นี่ใส่จุกใส่จุกว้า
ตามทันแล้วไม่ให้ออกหรอก ไม่ออกหรอก
โอ้ไม่
และแล้วก็ไม่มีคนใดเหลือรอดกลับไปฮ่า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 เสร็จโจร ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นใน map Roblox เอาชีวิตรอดหนีเอาจากเนอร์เซอรี่ที่มีปีศาจเด็กทารกยักษ์ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบแบบน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย